เธออุ้มลูกที่กำลังหายใจรวยรินเข้าโรงพยาบาล หวังจะเห็นสามีเป็นที่พึ่งสุดท้ายในชีวิต แต่ภาพที่อยู่ตรงหน้า กลับทำให้โลกทั้งใบของเธอพังทลายลงในพริบตา เขากำลังกุมมือผู้หญิงอีกคน ดูแลเธออย่างอ่อนโยน ในที่เดียวกัน ในคืนเดียวกัน กับวันที่ลูกแท้ๆของเขากำลังเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย และนั่นยังไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เพราะสิ่งที่หมอเรียกเธอไปคุยเป็นการส่วนตัว เอกสารที่ไม่ควรอยู่ในมือเธอ และข้อความปริศนาที่ดังขึ้นในเวลานั้นกำลังจะเปิดโปงความลับ ที่ทำให้คำว่า สามี อาจไม่เคยมีอยู่จริงตั้งแต่แรก เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การนอกใจ ไม่ใช่แค่การขอหย่า แต่คือการทรยศที่ลึกจนไม่มีใครคาดถึง ถ้าคุณคิดว่าแค่จับได้คาหนังคาเขาในโรงพยาบาลมันโหดแล้ว ขอให้คุณดูต่อ เพราะสิ่งที่รออยู่ตอนท้าย จะทำให้คุณตั้งคำถามกับความรัก ความเป็นครอบครัว และคำว่าให้อภัย ไปตลอดชีวิต เธออุ้มลูกแนบอก มืออีกข้างกดบาดแผลที่ยังปวดร้าวจากการคลอด ลมหายใจของลูกเบาและสั่น เสียงร้องแผ่วเหมือนขอความช่วยเหลือ เธอไม่โทรหาสามี เพราะคิดว่าเขาคงกำลังประชุม เหมือนทุกครั้งที่เธอเจ็บ เหมือนทุกคืนที่เธอนอนร้องไห้คนเดียว โรงพยาบาลสว่างจ้า แต่หัวใจเธอมืดลงทุกก้าว เมื่อสายตาเห็นแผ่นหลังคุ้นเคย ชายคนนั้นยืนอยู่หน้าห้องพิเศษ เขากำลังกุมมือผู้หญิงอีกคน ก้มหน้าเป่าเบาๆที่หลังมือเธอ สายตาอ่อนโยน รอยยิ้มที่เธอไม่เห็นมานานหลายปี เสียงพยาบาลเรียกชื่อเขา เรียกเขาในฐานะญาติใกล้ชิดของผู้ป่วย ไม่ใช่สามีของเธอ ไม่ใช่พ่อของเด็กในอ้อมแขน ขาของเธอสั่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกอก ลูกเริ่มร้อง แต่เสียงร้องนั้นไม่ดังเท่าความจริงที่พุ่งชนเธอเต็มแรง เขาหันมา สายตาแข็งค้าง รอยยิ้มจางหาย มือที่เคยจับเมียน้อยรีบปล่อยเหมือนถูกไฟลวก เขาเรียกชื่อเธอ เสียงแผ่วและแตกพร่า แต่เธอไม่ตอบ เพราะคำพูดทั้งหมดถูกกลืนหายไปกับความทรยศ เธอมองเขา มองผู้หญิงบนเตียง มองเครื่องมือแพทย์ ทุกอย่างเชื่อมต่อกันอย่างโหดร้าย เธอถามเพียงประโยคเดียว ถามด้วยน้ำเสียงนิ่ง ถามด้วยดวงตาที่ไม่เหลือน้ำตา เขาไม่ตอบ แต่การเงียบนั้นดังยิ่งกว่าคำสารภาพ มือเธอกอดลูกแน่นขึ้น ร่างเล็กสั่นไหวตามจังหวะหัวใจของแม่ หัวใจที่แตกสลายแต่ยังต้องยืนให้ได้ เธอบอกเขาว่าเธอจะหย่า ไม่ตะโกน ไม่ร้องไห้ ไม่ขอคำอธิบาย เขาทรุดตัวลงตรงนั้น คุกเข่ากลางทางเดินโรงพยาบาล เสียงร้องไห้ดังจนคนหันมามอง เขาขอร้อง ขอให้เธอให้อภัย ขอสาบานว่าทุกอย่างเป็นความผิดพลาด แต่เธอเห็นเพียงชายคนหนึ่ง ที่เลือกดูแลผู้หญิงอื่น ในวันที่ลูกของเขากำลังเจ็บปวด เธอเดินผ่านเขาไป ไม่หันกลับ ไม่แม้แต่จะหยุดฟัง ในใจเธอมีคำถามหนึ่ง คำถามที่ยังไม่มีคำตอบ และกำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตของพวกเขา เพราะสิ่งที่เธอรู้ อาจเป็นเพียงส่วนเล็กๆ ของความจริงที่ซ่อนอยู่ และโรงพยาบาลแห่งนี้ อาจไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่รุนแรงกว่านั้น เธออุ้มลูกเข้าไปในห้องฉุกเฉิน ไม่หันกลับไปมองเสียงสะอื้นที่ดังไล่หลัง ทุกก้าวเหมือนตัดขาดอดีตทีละเส้น แพทย์รับตัวเด็กไป ประตูปิดลง เหลือเพียงความเงียบที่กดทับอกเธอ เธอนั่งลง มือสั่น สายตาจับจ้องไฟเหนือประตู เหมือนมันจะบอกคำตอบบางอย่าง คำตอบที่เธอยังไม่พร้อมรู้ โทรศัพท์สั่นในมือ ชื่อเขาปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอปิดเสียง ไม่ต้องการฟังคำแก้ตัว ไม่ต้องการฟังน้ำเสียงที่เธอเคยเชื่อ ผู้หญิงคนนั้นถูกเข็นออกมา สีหน้าซีด สายตาเหลือบมองเธอ แววตาที่ไม่ได้มีแค่ความเจ็บป่วย แต่มีบางอย่างซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น เธอรู้สึกได้ ความจริงยังไม่ถูกเปิดทั้งหมด พยาบาลคนหนึ่งเดินเข้ามา เรียกชื่อเธอ บอกว่ามีเอกสารต้องเซ็น เอกสารที่เกี่ยวข้องกับเด็ก เอกสารที่ควรมีชื่อพ่ออยู่ด้วย เธอจับปากกา มือหนักอึ้ง ช่องว่างตรงนั้น เหมือนถามเธอว่า จะยังให้เขามีที่ยืนหรือไม่ เสียงฝีเท้ารีบเร่งดังขึ้น เขาวิ่งมา ตาแดง เขาทะลอก เหมือนคนที่เพิ่งล้มซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาพูดถึงอดีต พูดถึงวันที่เคยรัก พูดถึงอนาคตที่อยากแก้ไข แต่เธอได้ยินเพียงเสียงเดียว เสียงหัวใจตัวเอง ที่กำลังเย็นลงอย่างช้าๆ แพทย์เปิดประตู แจ้งอาการลูก บอกว่าต้องเฝ้าดูใกล้ชิด อีกไม่กี่ชั่วโมงจะรู้ผล คำว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงทำให้ทุกคนหยุดหายใจ เธอเห็นเขามองลูกผ่านกระจก น้ำตาไหลไม่หยุด ภาพนั้นควรทำให้เธออ่อนลง แต่กลับทำให้เธอแข็งแรงขึ้น เพราะเธอรู้แล้วว่า ความเสียใจ ไม่สามารถลบสิ่งที่เขาเลือกทำ โทรศัพท์เธอสั่นอีกครั้ง ข้อความจากหมายเลขที่ไม่รู้จัก ประโยคสั้น แต่เหมือนมีดกรีด เธออ่าน ไม่ตอบ แต่เก็บมันไว้ในใจ เวลาผ่านไปช้าอย่างทรมาน เหมือนโรงพยาบาลทั้งแห่งกำลังกลั้นหายใจ รอผลบางอย่าง รอการตัดสินบางอย่าง เขานั่งลงตรงหน้าเธอ ไม่คุกเข่า ไม่ร้องขอ เพียงมองด้วยสายตาที่หวัง ว่าคืนนี้จะยังไม่จบทุกอย่าง เธอหลับตา คิดถึงคำถามเดียว คำถามที่ยังไม่มีคำตอบ คำถามที่อาจทำให้ใครบางคน ไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก และในขณะที่ไฟเหนือประตูยังไม่เปลี่ยนสี ความจริงอีกชั้นหนึ่งกำลังจะถูกเปิดเผย แต่ไม่มีใครรู้ ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ หรือใครจะเป็นคนแรก ที่รับมันไว้เต็มหัวใจ ไฟเหนือประตูยังคงสว่างนิ่ง ไม่มีสัญญาณใดบอกว่าเรื่องร้ายหรือดีจะมาถึงก่อน เธอนั่งหลังตรง เหมือนร่างกายกำลังฝืนความอ่อนล้า ดวงตาไม่ละจากกระจกใส ที่กั้นเธอกับลูกเพียงแผ่นเดียว เขายังคงนั่งอยู่ใกล้ๆ ใกล้พอให้ได้ยินลมหายใจ ใกล้พอให้รับรู้ถึงความลังเล แต่ไกลเกินกว่าจะกลับไปเป็นครอบครัว เขาพูดเบา พูดถึงคืนที่เธอคลอด อ้างว่าเขาติดงานด่วน อ้างว่ามันเป็นเรื่องจำเป็น เธอฟัง แต่ไม่ตอบ เพราะทุกคำอธิบาย มาถึงช้าเกินไป พยาบาลเดินผ่าน สายตามองทั้งสองคน เหมือนมองครอบครัวที่แตกร้าว โดยไม่ต้องถามสักคำ ผู้หญิงคนนั้น เมียน้อยที่เขาดูแล ถูกเข็นผ่านไปอีกครั้ง เธอไม่ร้อง ไม่โวยวาย เพียงมองมาทางเขา ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง สายตานั้นทำให้เธอเข้าใจทันที ว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่ความผิดพลาดเพียงชั่วคราว เธอรู้สึกถึงบางอย่าง บางอย่างที่เชื่อมโยงกัน เหมือนภาพต่อที่ยังขาดชิ้นสุดท้าย โทรศัพท์ของเขาดังขึ้น เขารีบปิด แต่หน้าจอสว่างพอให้เธอเห็นชื่อ ชื่อที่ไม่ใช่เธอ หัวใจเธอไม่เจ็บอีกแล้ว มันกลับนิ่ง นิ่งจนเธอเริ่มกลัวตัวเอง แพทย์อีกคนเดินเข้ามา ถามถึงประวัติครอบครัว ถามถึงโรคประจำตัว ถามถึงรายละเอียดที่พ่อควรรู้ เขาตอบช้า บางคำตอบไม่ชัด บางคำตอบลังเล แพทย์มองเขา มองนานกว่าปกติ เหมือนกำลังประเมินอะไรบางอย่าง เธอสังเกตเห็น และความรู้สึกแปลกๆ เริ่มก่อตัวขึ้นในอก เมื่อแพทย์เดินจากไป เธอถามเขาเป็นครั้งแรก ถามด้วยเสียงเรียบ ถามในสิ่งที่เธอควรถามตั้งแต่แรก เขานิ่ง สายตาหลบ ลมหายใจสะดุด คำตอบยังไม่ออกจากปาก แต่ความเงียบ กลับพูดแทนทุกอย่าง เวลาล่วงเลย ไฟเหนือประตูยังคงไม่เปลี่ยน เหมือนกำลังยื้อ เหมือนตั้งใจให้ทุกคนรอ เธอเริ่มคิด ถ้าผลลัพธ์คืนนี้ ไม่เป็นอย่างที่หวัง ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ เขาขยับเข้ามาใกล้ มือยื่นออกมา แต่หยุดกลางอากาศ เมื่อเห็นสายตาของเธอ สายตาที่ไม่เหลือพื้นที่ให้เขาอีก เสียงเด็กร้องแผ่วดังลอดออกมา เสียงนั้นทำให้เธอลุกขึ้นทันที หัวใจเต้นแรง มือกำแน่น เจ้าหน้าที่เรียกชื่อเธอ ขอให้เตรียมตัว บอกว่ามีเรื่องต้องพูดคุย เขาลุกตาม พยายามเดินเคียงข้าง แต่เธอก้าวนำหน้า เหมือนรู้ดีว่าเส้นทางนี้ ไม่จำเป็นต้องมีเขาอีก ก่อนที่ประตูจะเปิด ก่อนที่คำอธิบายจะเริ่ม เธอรู้สึกได้ว่า หลังจากคืนนี้ ไม่มีใครจะกลับไปเป็นคนเดิม แต่สิ่งที่กำลังจะถูกพูด สิ่งที่กำลังจะถูกเปิดเผย ยังคงถูกเก็บไว้ หลังประตูบานนั้น ปล่อยให้หัวใจทุกดวง รอคอยคำตอบ ที่ยังไม่มาถึง ประตูยังไม่เปิดทันที เจ้าหน้าที่ขอให้เธอรอสักครู่คำว่าสักครู่ ยาวนานราวกับทั้งชีวิต เขายืนอยู่ด้านหลัง ไม่กล้าเดินเข้ามาใกล้ เหมือนรู้ว่าระยะห่างนี้ คือผลของการตัดสินใจของตัวเอง เธอได้ยินเสียงเครื่องมือ เสียงพูดคุยแผ่วจากด้านใน ทุกเสียงเหมือนคมมีด เฉือนความหวังทีละชั้น ผู้หญิงคนนั้นถูกพามานั่งไม่ไกล สายตาเธอมองมาที่เขาอีกครั้ง ไม่ใช่สายตาของคนป่วย แต่เป็นสายตาของคนที่รอการยืนยัน เธอเริ่มมองเห็นภาพ ภาพที่เชื่อมโยงทุกคำโกหก ทุกคืนที่เขากลับบ้านดึก ทุกข้ออ้างที่ฟังดูสมเหตุสมผลเกินไป โทรศัพท์ของเธอสั่น ข้อความเดิมที่เธอเคยอ่าน ประโยคเดียว แต่ความหมายหนักหนา เธอไม่เปิดให้ใครเห็น ไม่แม้แต่เขา เพราะเธอรู้ว่า เมื่อความจริงถูกพูดออกมา จะไม่มีใครรับมันได้พร้อมกัน ประตูเปิดออกในที่สุด แพทย์เรียกชื่อเธอ น้ำเสียงจริงจัง แต่ไม่เร่งรีบ เขาพยายามก้าวตาม แต่แพทย์หยุดเขาไว้ บอกว่าขอคุยกับแม่ก่อน คำว่าแม่ทำให้เขานิ่ง เหมือนถูกตัดออกจากบทบาทนั้น โดยไม่ต้องมีคำอธิบาย เธอเดินเข้าไป ประตูปิดลงด้านหลัง โลกภายนอกหายไปทันที แพทย์พูดถึงผลตรวจ พูดถึงความเป็นไปได้ พูดถึงสิ่งที่ต้องเฝ้าระวัง บางคำ เธอฟังไม่ครบ เพราะสมองกำลังจดจ่อ กับประโยคหนึ่ง ประโยคที่ยังไม่ถูกพูดออกมา เธอมองหน้าแพทย์ สายตาขอความจริง ไม่ขอการปลอบใจ แพทย์หยุด เหมือนเลือกคำ เหมือนลังเลว่าจะเริ่มตรงไหน นอกห้อง เขานั่งลง มือกุมหัว เหมือนรู้สึกได้ถึงบางอย่าง ที่กำลังหลุดจากการควบคุม ผู้หญิงคนนั้นลุกขึ้น เดินไปหาเขา กระซิบคำบางคำ คำที่ทำให้สีหน้าเขาเปลี่ยน เธอไม่เห็น แต่เธอรับรู้ เหมือนหัวใจส่งสัญญาณเตือน แพทย์หยิบเอกสารอีกชุด วางลงตรงหน้าเธอ เอกสารที่ไม่ได้อยู่ในขั้นตอนปกติ ชื่อในเอกสารทำให้เธอชะงัก นามสกุลเดียวกับเขา แต่บริบทไม่เหมือนเดิม ลมหายใจเธอหนักขึ้น มือเย็น แต่สติยังอยู่ครบ เธอถาม ถามด้วยเสียงที่นิ่งกว่าที่คิด ถามในสิ่งที่ไม่ควรถามในห้องนี้ แพทย์ไม่ตอบทันที เพียงบอกว่า เรื่องนี้ต้องใช้เวลา และการตัดสินใจ คำว่าเวลา กลับมาอีกครั้ง เหมือนทุกอย่างตั้งใจให้เธอรอ เมื่อเธอเดินออกจากห้อง สายตาทุกคู่จับจ้อง เขาลุกขึ้นทันที พยายามอ่านสีหน้าเธอ แต่เธอไม่ให้คำตอบ ไม่บอกว่าอะไรดีหรือร้าย เพียงอุ้มลูกแน่นขึ้น เหมือนกลัวว่าจะมีใครมาแย่งไป เธอเดินผ่านเขา ผ่านผู้หญิงคนนั้น ผ่านทุกสายตา ในหัวเธอมีความจริงหนึ่ง ความจริงที่ยังไม่พร้อมถูกเปิด ความจริงที่หากพูดออกไป จะทำให้คืนนี้ ไม่มีใครหลับได้อีก ไฟเหนือประตูดับลงในที่สุด แต่ไม่มีใครโล่งใจ เพราะสิ่งที่ยังไม่เกิดกำลังรอเวลา และเมื่อมันมาถึง จะไม่มีใครหลบพ้น ไม่ว่าเขาจะคุกเข่าร้องไห้ หรืออ้อนวอนมากแค่ไหน ไฟเหนือประตูดับลง แต่ความตึงเครียดไม่ดับตาม กลับยิ่งแน่นหนา เหมือนอากาศในโรงพยาบาลข้นขึ้นทุกนาที เธอพาลูกกลับไปนั่งที่เดิม มือไกวเปลเบาๆ ไม่ใช่เพื่อกล่อมลูก แต่เพื่อย้ำกับตัวเองว่า เด็กคนนี้ยังอยู่ตรงหน้า ยังหายใจ ยังเป็นเหตุผลเดียวที่เธอต้องเข้มแข็ง เขานั่งอยู่ไม่ไกล สายตามองมาเป็นระยะ เหมือนอยากถาม แต่ไม่กล้าเปิดปาก ผู้หญิงคนนั้น ยืนคุยโทรศัพท์เบาๆ น้ำเสียงไม่เหมือนคนป่วย เป็นน้ำเสียงของคนที่กำลังวางแผน เธอเริ่มเข้าใจ ว่าทำไมแพทย์ถึงถามคำถามแปลกๆ ว่าทำไมเอกสารบางชุด ถึงไม่ควรอยู่ในมือเธอ พยาบาลเดินมาหา บอกว่าเด็กต้องอยู่ดูอาการต่อ อย่างน้อยหนึ่งคืน คำว่าหนึ่งคืน เหมือนยืดยาวไม่สิ้นสุด เขารีบพูด บอกว่าจะอยู่ด้วย จะช่วยดูแล จะไม่ไปไหน เธอไม่ปฏิเสธ แต่ก็ไม่ตอบรับ เพียงขยับเก้าอี้ ให้เขาอยู่ฝั่งตรงข้าม ไม่ใช่ข้างกาย เวลาผ่านไป คนไข้คนอื่นทยอยกลับ ทางเดินเริ่มเงียบ เสียงรองเท้าของเจ้าหน้าที่ ดังชัดขึ้นทุกครั้งที่เดินผ่าน โทรศัพท์เธอสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่จากหมายเลขเดิม ถ้อยคำสุภาพ แต่แฝงแรงกดดัน เธออ่านจบ หน้าจอดับ หัวใจนิ่งอย่างน่าประหลาด เขาเอื้อมมือมาจับแขนเธอ ขอคุย ขออธิบาย ขอสักโอกาส เธอหันไปมอง เป็นครั้งแรกตั้งแต่เดินออกจากห้องแพทย์ สายตาของเธอไม่โกรธ ไม่เสียใจ มีเพียงความชัดเจน เธอบอกเขาว่า คืนนี้เธอไม่อยากฟังอะไร เพราะคำพูด ไม่สามารถย้อนเวลาคืนลูกให้ไม่เจ็บ และคืนเธอให้ไม่ถูกทรยศ เขาปล่อยมือ เหมือนรู้ว่าถ้าจับแน่นกว่านี้ จะยิ่งเสียเธอไปเร็วขึ้น ดึกมากแล้ว ไฟในโรงพยาบาลหรี่ลง แต่ในหัวเธอ กลับสว่างชัดขึ้นทุกอย่าง เธอนึกถึงอดีต นึกถึงวันที่เขาสัญญา นึกถึงวันที่เธอเชื่อ โดยไม่ตั้งคำถาม เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา แพทย์คนเดิม เดินมาพร้อมแฟ้มเอกสาร สีหน้าไม่เหมือนก่อน เขาขอคุยกับเธออีกครั้ง ขอคุยเป็นการส่วนตัว โดยไม่ให้ใครตามเข้าไป เธอมองลูก ก่อนลุกขึ้น ฝากพยาบาลช่วยดูแล เขาพยายามลุกตาม แต่ถูกหยุดไว้ ด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่เด็ดขาด เธอเดินไปตามทางเดินยาว หัวใจเต้นช้าลง เหมือนเตรียมรับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แพทย์หยุดหน้าประตูอีกบาน ไม่ใช่ห้องตรวจ แต่เป็นห้องเอกสาร เขาพูดว่า มีข้อมูลบางอย่าง ที่เธอควรรู้เป็นคนแรก เธอพยักหน้า ไม่ถาม ไม่เร่ง ประตูค่อยๆเปิด แสงสีขาวสาดออกมา พร้อมความจริงที่ยังไม่ถูกพูด และในขณะที่เขากำลังจะเอ่ยคำแรก โทรศัพท์ของเธอสั่นขึ้นอีกครั้ง เหมือนใครบางคน ไม่ต้องการให้คืนนี้ ผ่านไปอย่างเงียบสงบ เธอมองหน้าจอ ก่อนตัดสินใจว่าจะรับหรือไม่ เพราะเธอรู้ดีว่า ไม่ว่าเธอเลือกทางไหน หลังจากประตูบานนี้ ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอไม่รับสาย กดปิดหน้าจอ วางโทรศัพท์คว่ำลงบนโต๊ะ เหมือนวางอดีตทับไว้ใต้ฝ่ามือ แพทย์เริ่มพูด น้ำเสียงราบเรียบ แต่ทุกคำชัดเจน ชัดเจนจนไม่ต้องตีความ ข้อมูลที่เขาอธิบาย เชื่อมโยงทุกความสงสัย ทุกเอกสารที่ไม่ควรอยู่ในมือเธอ ทุกคำถามที่ยังไม่มีใครตอบ เธอฟังจนจบ ไม่ขัด ไม่ร้องไห้ เพียงพยักหน้าเบาๆ เมื่อแพทย์เงียบ เธอขอบคุณ ขอบคุณอย่างสุภาพ เหมือนขอบคุณใครสักคน ที่ช่วยปิดประตูบานสุดท้าย ให้เธอได้เดินออกมาอย่างไม่ลังเล เธอกลับไปหาลูก อุ้มร่างเล็กขึ้นแนบอก ความอบอุ่นนั้น ยืนยันกับเธอว่า สิ่งสำคัญที่สุด ยังอยู่ตรงนี้ เขามองมา สายตาเต็มไปด้วยคำถาม คำขอโทษ และความหวังสุดท้าย เธอเดินเข้าไปหา พูดกับเขาเพียงไม่กี่ประโยค ไม่กล่าวโทษ ไม่ขุดอดีต ไม่อธิบายความจริงทั้งหมด เธอบอกเพียงว่า ตั้งแต่วินาทีนี้ เธอจะดูแลลูกเอง และจะดูแลชีวิตของเธอเอง เขาพยายามพูด แต่คำพูดไม่ออกจากปาก เพราะทุกอย่างถูกตัดสินไปแล้ว ก่อนที่เขาจะทันแก้ตัว ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล รับรู้ได้ทันทีว่า บทบาทที่เธอหวัง ไม่ได้รับการยอมรับ จากคนที่ควรเป็นศูนย์กลางของเรื่องนี้ เช้าวันใหม่มาถึง แสงแดดลอดผ่านกระจกโรงพยาบาล เธอเซ็นเอกสารรับตัวลูกกลับ ลายเซ็นของเธอมั่นคง ไม่สั่น ไม่ลังเล เธออุ้มลูกเดินออกไป ไม่หันกลับ ไม่มองว่าใครยืนอยู่ตรงไหน ประตูอัตโนมัติเปิดออก อากาศภายนอกเย็นและสด เหมือนโลกกำลังเริ่มต้นใหม่ โดยไม่รอใคร เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้า ไม่ง่าย ไม่สวยงาม แต่เป็นเส้นทางที่เธอเลือกเอง และในวันที่เธอก้าวออกจากโรงพยาบาล ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีคำอ้อนวอน ไม่มีการคุกเข่าใด ที่ตามเธอออกมาได้ เหลือเพียงผู้หญิงคนหนึ่ง กับลูกในอ้อมแขน ที่เดินจากไปอย่างเงียบงัน แต่มั่นคง เพราะบางครั้ง การจบที่แท้จริง ไม่ต้องมีคำสาปแช่ง ไม่ต้องมีการเอาคืน แค่การไม่หันกลับไปมอง ก็เพียงพอแล้ว